สวัสดียามเย็นๆครับผมวันนี้ มาดูระบบแทงน้ำครับของน้องสิทธิ์นะครับอยู่ที่บ้านลันแต้อุดมสุขตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่เลยน้องมาทำบ้านใหม่ถัดจากนั้น ทำข้างหลังเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับแล้วก็ทำระบบแทงน้ำนะครับผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับเพื่อที่อยากจะให้หลายๆคนลองเอาไปคิดเป็นข้อมูลในการตัดสินใจราคายังไงเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาถามเจ้าของนะครับว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับเจอ เจ้าของแล้วสวัสดีน้องสิทธิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวขอสอบถามด้านนี้หน่อยฮะแต่ตรงนี้นี่หมดเท่าไหร่ครับนี่
สวัสดีครับ ครับ ครับผม ตัวนี้หมด ประมาณตีไปรวมค่าช่างประมาณสามหมื่นครับผม
หมายถึงแค่แค่แท้งใช่ไหมครับ
ครับตัวแทงครับ
ยังไม่ได้รวมถัง
ใช่ครับ
อ่าถ้ารวมถังนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ ถังอีก ใบละหกพันครับก็สองสองใบก็เป็นหมื่นสองครับแล้วก็ในตัวตัวบาดาลอีกหมื่นหนึ่งหมื่นสองครับ
ใบละหกพัน หมื่นสอง อืม
แล้วก็ตัวปั๊มอีกหมื่นหนึ่ง
อืม
ครับผม
เบ็ดเสร็จก็รวมถึงเจาะปั๊มถังแท้งทั้งหมดเซตนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับห้าหมื่นกว่าบาทเบ็ดเสร็จเลย
ครับ
นะครับปั๊มนี้เราใช้เป็นปั๊มอัตโนมัติเนาะ เนี่ยครับเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลนะครับได้หลายคนที่จะทำระบบแทงน้ำตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สูงหกเมตรครับผม
สูงจากจากพื้นข้างล่างถึงข้างบนนี่หกเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็จากไอ้ฐานถึงแท้งเลยครับ
ฐานถึงแท้งนี้สี่เมตรครับผม
เอาสี่เมตรก็เป็นเสาปูนเนาะ
ครับ
ใช้เสาปูนสี่เสาแบบสุดเลยนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับนี่ครับก็ก็ดูไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจ น่าจะอยู่ที่ระหว่าง กว้างยาวน่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณสองคูณสามครับผม
สอง สองคูณสามเมตรโดยประมาณครับฐานฐานแต่ว่าก็ดูไว้เป็นแบบนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เวลาเอาไปทำก็ปรับประยุกต์เอาในแต่ละพื้นที่อันนี้จะเป็นแบบหลังคานี่เป็นโมเดิร์นเฉียงเฉียงลงไปเลยครับคล้ายๆกับบ้าน <laughs> เป็นประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับเอาให้ให้มันเข้ากับบ้านครับผม
ให้มันรับกับบ้านเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วๆไปก็จะทำเป็นทรงจั่วเนาะ
ใช่ครับ
ของเราถ้าในในอนาคตถ้าติดโซลาร์เซลล์ก็ติดได้ขึ้นไปติดเลยมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ ครับ
นะครับ นี่ครับก็ เป็นประมาณนี้ครับก็เลยพาดูทุกคนได้มาดูเป็นอีกหนึ่งแบบเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูรายละเอียดด้านในหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันว่าเป็นยังไง เขาใช้เวลาทำกี่วันครับ
สามวันครับ
สามวันเองเหรอครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะสามวันครับ แต่ว่า
อืม
มีวันหนึ่งที่มันติดฝนหนักๆทำการเชื่อมไม่ได้ก็เลย
อืม
ใช้เวลายืดไปอีกวันหนึ่งเป็นสี่วันครับ
อ๋อครับผมนี่ครับ ประมาณสองคูณสามโดยประมาณครับแล้วก็ความสูงขึ้นไปนี่จะเป็น สี่เมตรครับจากจากข้างล่างถึงไอ้บริเวณแท้งแล้วก็จากตรงนั้นขึ้นไปก็สองเมตรก็เบ็ดเสร็จคือถึงหลังคาเลยหกเมตรนะครับนี่ครับถังนี้จะเป็นถังกี่ลิตรนะครับ
ถังสองพันลิตรครับ
ถัง สองพัน ลิตรสองถังเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่เหล็กเป็นแบบนี้ครับเสาเทพื้นหนาไหมครับเทพื้นนี่
หนาครับ
หนาเลยเนาะ
ประมาณสิบเซนเลย
โครงสร้างเสาปูน ตามที่เห็นครับ ใหญ่นะครับ หน้าแปดไหมครับนี่หรือว่าหน้าเท่าไหร่นี่ คืบหนึ่งพอดีประมาณนั้นนะครับอันนี้คือถังที่จะทำในรูปแบบของการเกษตรฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นสวนเกษตรของน้องแล้วก็จะมีบ่อที่อยู่ด้านนู้นด้วย นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ตามที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแล้วก็ติดปั๊ม เป็นปั๊มอัตโนมัติครับ นี่ครับ
ปั๊มเจ็ดคู่
ปั๊มเจ็ดคู่แบบนี้
ฮิตาชิ
ปั๊มราคาปั๊มเท่าไหร่นะครับ
ราคาปั๊มอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม
เจ็ดพันห้าร้อย นี่เราซื้อมาติดตั้งเองไหมครับ
ก็ให้ทีมงานช่างจากร้านเลยครับรวม
อ๋อเขามาติดตั้งให้เลยใช่ไหมครับ
ค่าติดตั้งเบ็ดเสร็จทั้งปั๊มทั้ง ค่าช่างก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท
ครับ
เขามาติดตั้งให้
ครับ
เราอาจจะไม่มีความรู้เรื่องนี้เนาะ
ใช่
นี่ครับก็เป็นประมาณนี้เขามีรับประกันอะไรไหมครับ
มีรับประกันครับ ถ้าเกิดมันมีการ
อืม
มันไม่ปั๊มไม่อะไรก็โทรเรียกเขามาดูแลได้ครับ
มันไม่ทำงาน อ๋อเขาเดินสายฟงสายไฟให้ไหมครับหรือว่าเราเดินทีหลัง
อันนี้เราเดินมาทีหลังครับ
อืมเป็นประมาณนี้ นะครับสายฟงสายไฟนี่ครับระบบแท้งก็จะมีบันไดขึ้นนะครับตามที่เห็น ถือว่าโอเคอยู่นะครับเป็นระบบแทงค์น้ำที่ราคาไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเบ็ดเสร็จรวมทั้งถังด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นโดยประมาณนะครับผมตีไว้ราคาสูงๆเพราะน้องบอกว่าถ้าไม่เอาแท้งเนี่ยก็จะเบ็ดเสร็จทั้งโครงสร้างอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทแต่พอถังที่เป็นถัง สองพัน ลิตรถังละ หกพัน ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพัน ถ้ารวมในเรื่องของปั๊ม ก็ ห้าหมื่น นะครับเจาะอีกประมาณ หมื่นหนึ่ง อ่ะ หกหมื่น โดยประมาณเบ็ดเสร็จตามนี้เลย นะครับก็ดูไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยครับน้องก็จะทำเป็นแบบนี้ หลังคาเห็นไหมครับโมเดิร์นแบบนี้ก็ มันจะได้รับกับตัวบ้านครับนี่ครับตัวบ้านนะครับคู่กันเลย เป็นแบบนี้ถ้ามีโซลาร์เซลล์เราก็สามารถที่จะติดไว้ด้านบนได้นะครับ โอเคเลยทีเดียวกับรูปแบบโครงสร้างแบบนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของน้องสิทธิ์สำหรับต้นแบบในครั้งนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไรครับพระเอกน้อย